โอเคเดี๋ยวเริ่ม หายดูแล้ว เดี๋ยวผมเริ่มจากปิดก่อนดีกว่า
อันนี้ตั้งเป็นโหมดวิดีโอนะครับ
ครับ
โมงเป็นต้นไป อันนี้ของหน้าร้านเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมเล่นนี้ได้เลยครับเดี๋ยวพี่ลองเดินลอง test ได้เลยครับเดี๋ยวผมเอามือกันไว้ให้อ่ะโอเค โอเคครับมันจะล็อกความละเอียดนะที่1080 60 เฟรม นะครับผม แต่ถ้าเปิดการสั่น gimbal พิเศษแล้วมันจะซูมไม่ได้นะครับ โอเคเนาะ ระวังร่วงนะฮะระวังร่วงนะโอเค ระวังร่วงนะครับผม ถ้ารู้สึกว่ามันยังสั่นแบบไม่สะใจเนี่ย test มือเองได้เลยนะฮะ test เองได้เลยฮะเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมแค่เอามา test ให้ลูกค้าเบื้องต้นเท่านั้นนะ
ขอบคุณครับ
ครับผมดีฮะ วันหลังต้องซื้อกล้อง vivo สามารถ test ได้เลยนะครับ
โหนิ่งมากเลยนะ นี่ขนาดผมเดินดุดๆๆๆเลยนะเนี่ย
อันนี้เป็นวิดีโอที่เกิดจากโหมด Gimbal นะครับ แล้วก็
นี่ครับผม
มีการเดิน
ครับ
ภาพวิดีโอที่ออกมาก็ค่อนข้างนิ่งนะครับ
ใช่ครับผม นี่คือผมพยายามโยกเองนะวันนี้ขนาดโยกเยอะมากเลยนะแต่ก็ยัง
พยายามยกมือถือในขณะถ่ายด้วย
อืม แต่ก็ยังนิดเดียวเลย
ก็ยังมีการสั่นเล็กน้อยนะ
นิดเดียวมากแทบไม่รู้สึกเลยนะฮะ
ครับ
ดีมากครับ